จ๊ะเอ๋ รักแท้ ผมว่าละแพ้ลักหลอยไปเซิงกัน โอ้ย รู้เรื่อง โอเคนะครับนะ ผู้บ่าวมาแก้วันนี้จะมากินข้าวและจะมาร้องเพลงก่อนกินข้าวหน่อยครับนะ แต่งโดยสราไม่มีวุฒิครับนะ ขับร้องโดยผมผู้บ่าวมาแก้ครับนะ กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนเอาตังค์ให้ ถามว่าแก้ไหม วินน้ำเย็นๆ ไว้ผาก เอียงแก้มให้หอม ยอมใจเมื่อมีตัณหา เปลี่ยนห้องให้ดูมีค่า ให้พ่อค้ามาขายแนวแก้ แก้ไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน บ้าเฉียบ ขนาดผมไม่ใช่นักร้องนะครับนะ ผมเป็นนักร้องครับผม บู๊ยนะ เป็นไงครับนะ ผมจะไปจดลิขสิทธิ์แล้วนะ เพลงผู้บ่าวมาแก้ นี่ครับเรียกว่า เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน ผมว่าเหนื่อยแน่นอนครับนะ เหนื่อยแต่ที่แหละ หน้าที่หลักของคุณไม่ต้องทำอะไรครับ ตื่นขึ้นมาทาปากแดงๆ นะคะ ไว้ได้แล้วก็เซิงกันครับผม รู้เรื่อง สวัสดีพวกมักแก้